ผมพันตำรวจโทสิทธิ์เอ่อสาริกชัยวุฒิสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา ไปรับกองเกียรติยศเนื่องในพิธีแสดงมุทิตาจิต แก่ข้าราชการ ผู้มี ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณสอง
ครับมันนานท่าวชิราวุธอ่ะ ระหว่างนี้นะครับเป็นการตรวจแถวกองเกียรติยศ เดี๋ยวผ่านไปนะครับการปฏิบัติเคยปฏิบัติแล้ว ในแถว เรียบ เอา อย่าลืมยกอกครับ อีกครั้งนะครับอีกครั้ง ตรงหน้า ตัว วันทยา อด มืออะไร เรียบ เอา